หน้าสาม เริ่ม อันว่าท้าวสักกะตรัสแล้วว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อันว่ากระผมเป็นเทพผู้พระราชาผู้มีศักดิ์ใหญ่ เป็น เป็นผู้บังเกิดแล้วในเทวโลกย่อมเป็น ตรัส อันว่ากระผมเป็นผู้มาแล้วอีก ด้วยความคิดว่า อันว่าเราจักเห็นซึ่งพระคุณเจ้า ดังนี้ย่อมเป็น ตรัส อันว่าอุปัทวะไรๆมีอยู่แก่พระคุณเจ้า ตรัส ผู้อยู่อยู่ในที่นี้ บ้างหรือหนอแล ดังนี้ ตรัส อันว่าดาบสกล่าวแล้วว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ เออ อันว่าอย่างนั้น ตรัส อันว่าเราอาศัยแล้วซึ่งช้างย่อมลำบาก ดังนี้ ตรัส อันว่าเทวราชตรัสถามแล้วว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็อันว่าช้างทั้งหลายย่อมกระทำซึ่งกรรมอะไร แก่ท่านดังนี้ ตรัส อันว่าดาบสกล่าวแล้วว่า อันว่าช้างทั้งหลายยังคูถให้ตกไปอยู่ในที่เป็นที่กวาด ตรัส อันว่าช้างทั้งหลาย เขี่ยแล้วด้วยเท้าทั้งหลาย ย่อมคุ้ยขึ้นซึ่งดินร่วน ตรัส อันว่าเรานั้นทิ้งอยู่ซึ่งคูถกระทำอยู่ซึ่งดินร่วนให้เสมอย่อมลำบาก ดังนี้ อันว่าเทวราชตรัสถามแล้วว่า ก็อันว่าท่านย่อมปรารถนาซึ่งการไม่มาแห่งช้างทั้งหลายเหล่านั้น หรือดังนี้ ตรัส อันว่าดาบสกล่าวแล้วว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ เออ อันว่าอย่างนั้น ดังนี้ ตรัส อันว่าเทวราชตรัสแล้วว่า ถ้าอย่างนั้น อันว่ากระผมจักกระทำซึ่งการไม่มาแห่งช้างทั้งหลายเหล่านั้น ดังนี้ ตรัส ได้ถวายแล้วซึ่งพิณอันยังช้างให้ใคร่ด้วยนั่นเทียว ซึ่งมนต์อันยังช้างให้ใคร่ด้วย แก่ดาบส ตรัส ก็แล อันว่าเทวราชเมื่อถวายทรงแสดงแล้วซึ่งสายทั้งหลายสามแห่งพิณ ทรงยังดาบสให้เรียนเอาแล้ว ซึ่งมนต์ทั้งหลายสาม ตรัสบอกแล้วว่า ครั้นเมื่อมนต์นี้ อันท่านทั้งหลายดีดแล้ว ซึ่งสายนี้ร่ายแล้ว ตรัส อันว่าช้างทั้งหลายไม่อาจอยู่แม้เพื่ออันกลับแล้วจึงเหลียวดูย่อมหนีไป ตรัส ครั้นเมื่อมนต์นี้ อันท่านทั้งหลายดีดแล้ว ซึ่งสายนี้ร่ายแล้ว ตรัส อันว่าช้างทั้งหลายกลับแล้วแลดูอยู่ ข้างหลังย่อมหนีไป ครั้นเมื่อมนต์นี้อันท่านทั้งหลายดีดแล้ว ซึ่งสายนี้ร่ายแล้ว ตรัส อันว่าช้างตัวเป็นเจ้าแห่งโขลง น้อมเข้าไปอยู่ ซึ่งหลังย่อมมาดังนี้ ตรัส ตรัสแล้วว่าอันว่ากรรมใด อันท่านย่อมชอบใจย่อมชอบใจ ตรัส อันว่าท่านพึงกระทำซึ่งกรรมนั้นเถิด ดังนี้ ตรัส ทรงไหว้แล้วซึ่งดาบส เสด็จหลีกไปแล้ว ตรัส อันว่าดาบสไล่แล้วซึ่งมนต์เป็นเครื่องยังช้างให้หนีไป ดีดแล้ว ซึ่งสายเป็นเครื่องยังช้างให้หนีไป ตรัส ยังช้างทั้งหลายให้หนีไปแล้ว อยู่แล้ว ตรัส ในสมัยนั้น อันว่าพระราชาพระนามว่าปารันตปะได้มีแล้วในเมืองชื่อว่าโกสัมพี ตรัส ในวันหนึ่ง อันว่าพระราชานั้นทรงผิงอยู่ซึ่งแดดอ่อนกับด้วยพระเทวีผู้มีพระครรภ์ประทับนั่งแล้วที่พื้นแห่งอากาศ ตรัส อันว่าพระเทวีทรงห่มแล้วซึ่งผ้ากัมพลสีแดง อันประกอบแล้วด้วยคาดแสนหนึ่ง อันเป็นเครื่องห่มของพระราชา ประทับนั่งทรงเจรจาอยู่กับด้วยพระราชาทรงนำออกแล้ว ซึ่งพระธรรมรงค์ของพระราชาอันประกอบแล้วด้วยคาดแสนหนึ่ง จากพระองคุลีของพระราชา ทรงประทับประดับแล้ว ที่พระองคุลีของพระองค์ ตรัส เห็นแล้วซึ่งพระเทวีชะลอแล้วซึ่งปีกทั้งหลาย โผลงแล้ว ด้วยความสำคัญว่า อันว่าชิ้นแห่งเนื้อ ดังนี้ อันว่าพระราชาทรงกลัวแล้ว ด้วยเสียงแห่งการโผลงแห่งนกนั้น เสด็จลุกขึ้นแล้ว ได้เสด็จเข้าไปแล้ว สู่ภายในแห่งวัง ตรัส อันว่าพระเทวีไม่ได้ทรงอาจแล้ว เพื่ออันเสด็จไปโดยเร็ว เพราะความที่แห่งพระองค์เป็นผู้มี เป็นผู้มีพระครรภ์หนักด้วยนั่นเทียว เพราะความที่แห่งพระองค์ <coughs> เป็นผู้มี ชาติแห่งบุคคลผู้ฉลาดกลัวด้วย ตรัส ครั้งนั้น อันว่านกนั้นโผลงแล้วยังพระเทวีนั้น ให้ประทับนั่งแล้วที่กรงแห่งเล็บ บินไปแล้วสู่อากาศ ได้ยินตรัส ได้ยินว่า อันว่านกทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมทรงไว้ซึ่งกำลังของช้างทั้งหลายตรัส ห้า <coughs> ของช้างทั้งหลายห้าตรัส เพราะฉะนั้น เพราะเหตุนั้น อันว่านกทั้งหลายเหล่านั้น นำไปแล้วโดยอากาศ จับแล้วในที่อันตนชอบใจแล้วอย่างไร ย่อมเคี้ยวกินซึ่งเนื้อ อันว่าพระเทวีแม้นั้น ผู้อันนกนั้นนำไปอยู่ทรงกลัวแล้วต่อภัยคือความตาย ทรงดำริแล้วว่า ถ้าว่าอันว่าเราจักร้องไซร้ ชื่ออันว่าเสียงแห่งมนุษย์เป็นที่ตั้งแห่งความหวาดเสียว ของสัตว์ดิรัจฉานทั้งหลายย่อมเป็น ตัด อันว่านกนั้นฟังแล้วซึ่งเสียงนั้นจักทิ้งซึ่งเรา ตัด ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่ ตัด อันว่าเราทั้งหลาย อันว่าเราจักถึงซึ่งความสิ้นไปแห่งชีวิต กับด้วยสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ ตัด แต่ว่า อันว่านกนั้นจับแล้วในที่ใดจักเริ่มเพื่ออันเคี้ยวกินซึ่งเรา ตัด อันว่าเรากระทำแล้วซึ่งเสียงในที่นั้นยังนกนั้นจักให้หนีไปดังนี้ ตัด อันว่าพระเทวีนั้นทรงยังความกลัวให้อยู่ทับ เพราะความที่แห่งพระองค์เป็นบัณฑิต ก็ในกาลนั้นอันว่าต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง อันเจริญแล้วหน่อยหนึ่งตั้งอยู่แล้วโดยอาการเพียงดังมณฑปย่อมมีในประเทศแห่งป่าหิมพานต์ ตัด อันว่านกนั้นนำไปแล้วซึ่งรูปทั้งหลาย มีรูปแห่งเนื้อเป็นต้น ในที่นั้นย่อมเคี้ยวกิน ตัด เพราะเหตุนั้นอันว่านกนั้นนำไปแล้วซึ่งพระเทวีแม้นั้น ในที่นั้นนั่นเทียว พักไว้แล้วในระหว่างแห่งข้าคบ แลดูแล้ว ซึ่งหนทางแห่งตนมาแล้ว ได้ยินว่าอันว่าการแลดู ซึ่งหนทางแห่งตนมาแล้ว เป็นธรรมดาของนกทั้งหลายเหล่านั้นย่อมเป็น ตัด ในขณะนั้นอันว่าพระเทวีทรงดำริแล้วว่า ในการนี้อันว่าอัน อันว่าอันอันเรา ยังนกนี้ให้หนีไปย่อมควรดังนี้ ทรงยกขึ้นแล้วซึ่งพระหัตถ์ทั้งหลายทั้งสอง ทรงกระทำแล้วซึ่งเสียงแห่งฝ่าพระหัตถ์ด้วยนั่นเทียว ซึ่งเสียงแห่งพระโอษฐ์ด้วย ทรงยังนกนั้นให้หนีไปแล้ว ตัด ครั้งนั้น อันว่าลมอันเกิดแต่กรรมทั้งหลายในพระครรภ์ของพระเทวีนั้นหวั่นไหวแล้ว ในการเป็นที่ ในการเป็นที่ถึงซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้แห่งพระอาทิตย์ ตัด อันว่ามหาเมฆกระหึ่มอยู่ตั้งขึ้นแล้วในทิศทั้งปวงทั้งหลาย ตัด ชื่ออันว่าความบรรทมตลอดราตรีทั้งปวงไม่ได้มีแล้ว แต่พระราพระราชมเหสีผู้ทรงตั้งอยู่แล้วในความสุข ผู้ไม่ทรงได้อยู่ซึ่งเหตุ แม้สักว่าคำว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า อันว่าพระองค์ทรงอย่ากลัวแล้ว ดังนี้ ผู้อันความทุกข์ครอบงำแล้ว แต่ว่าครั้นเมื่อราตรีสว่างอยู่ อันว่าความไม่ปรารถนาแห่งวลาหกด้วย